เราต้องต้องการอีกสักคลิปหนึ่งเขาจะไปแล้ว
เอาคลิปส่ง
คลิปคลิปลากัน
รถ คลิปล่า
คลิปอำลาพาจาก
ได้เราจะกลับแล้วน้อง
อืม
สิบกว่าชั่วโมง
สิบชั่วโมง
ขี้เข้าไป
จากใต้สุด มาเหนือสุดของอีสาน
สวัสดีครับพี่น้องแฟนบอลแฟนบอลเชียวครับตอนนี้จะเดินทางกลับแล้วหนึ่งนะครับผม
สิบสองชั่วโมง
เงิน
อืม
โอ้โห ระยะทางกี่กิโลเนี่ยบ่าว
แปดร้อยห้าสิบสองครับ
แปดห้าสองครับ
อุ้ย
โอ้ย
แปดร้อยห้าสิบสองจุดป้าด
อ่า
เดินทางปลอดภัย
รอบน่าจะนั่งเครื่องมาแล้วพ่อ
เสื้อสวยมาก
เอ้าเสื้อสวยนะ
อุ้ย
ขอบคุณพี่ชาตินะครับนี่พี่ชาติ
ขอบคุณพี่ชาตินะครับสื่อสปอร์ตอะไรนะ
สื่อสปอร์ตมหาสารคามสื่อของคนรักเกียอันนี้เป็นเสื้อร้านเพื่อนเลยเด้อพ่อ
ใช่ไหม
แบรนด์ของเพื่อนเองนี่นี่
เชื่อไหมเป็นคน
อืม
ชอบแบบนี้มากขอบคุณพี่ชาตินะครับผมเฮงเฮงรวยๆปัง
อืม ครับ อันนี้เพื่อนทีมนี้เพื่อนสนับสนุนโตโยต้าสารคามเพื่อนเป็นผู้
ๆอ่า
อืม
สนับสนุน
แต่คุณคุณหมอเราจะกลับเที่ยงนะครับ รอเพื่อนรัก
คุณหมอรอ
เบอร์บอก
เหรอ
เพี้ยน
แค่มันเดินไป
คุณหมอรอเพี้ยน
เอาเพื่อนรัก เออ
เออนี่เราเจออีกอันนี้เมื่อไหร่เนี่ย
เปิดวง
เปิดวงลำเพลินโชว์เหรอ
ใช่
มาบ่เอ
ทั้งสองเลยล่ะ
วันที่ วันที่เท่าไหร่พ่อ
ยังไม่รู้ เขายังไม่ระบุ
อืม
โอ้ย รออีกนาน
น่าจะเปิดหลังสาวน้อยอยู่มั้งหรือจะเปิดก่อนเปิดก่อนมันก็ไม่มีงานเนาะมัน เปิดต่อกันเลยสองวัน
โอ้ โอ
<laughs> เปิดไส้กันเลย้ติ
ไม่อยากคิดเลยสภาพ
ได้อยู่เสาร์
สภาพพวก
ศุกร์
แปดร้อยห้าสิบสอง
สภาพพวกเรา
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
รถไม่ต้องดูนะครับสกปรกมาก
โอ้ยเหมือนกันนุ่น ช่วงนี้หน้าฝนครับน้องฝน มีแดดวะน้องมือนี่
บ่คือดอกผมว่า
ไม่น่ามีแดด
สีมันไม่ใช่สีแดงแป๊ดมันออกส้ม
ทุเรียน อ่
อืม
แดงส้ม
า
วันนี้มาทำอะไรวันนี้
แดง แดงสดใส
นี่จะ
เดี๋ยว
แชร์ให้ผมตัวหนึ่งแต่ให้ไซส์ เอส มาผมใส่ว่าอะไร
รถผมแค่นเหรอ
เสื้อสวยเสื้อสวย
เพิ่นเคยให้ผมอยู่แต่บ่รู้เป็นตัวตัวใดบ่รู้
เออ เสื้อเสื้อเสีย
ผมไปใส่ฮัดขี้โพอิงติงอยู่
เอาขอรูปสี่คนหน่อยครับ
อ๋อ โอ้
เดี๋ยว ยอด
พี่น้องก็สิได้อำลาพาจากกันเลยได้อบัดนี้
อยู่ที่นี่ดีครับยืนยันว่าดีอร่อย
แม่น
ข้าวอร่อยดูแลดีถ้าการดูแลดี
อิ่มพุ่น
ดี
กินตลอด
จริงน้ำตาจะไหล
ตอนมาอยู่จั่งซี้เดะ
น้ำตาจะไหล
สิกลับอยู่จั่งซี้ล่ะ
ไม่ไม่กินก็ด่ากินเยอะก็ด่า
ตอนนี้จะแก้ปัญหายังไงไอ้แคน ต้องเอารั้วมาใส่เนาะ
ใส่รั้วครับ
ใช่ใช่ใส่
ใส่หัวเพาะ
ใส่รั้ว
ใส่รั้วทั้งหน้าให้หมดเลยอ่ะ
ใช่ใส่รั้ว
โอ้มัน
พ่อมันแนมเบิ่งพ่อ
นี่ต้องให้พ่อต้องให้แคนอยู่นี่อย่างเดียวนี่อยู่โรงรถนี่
นี่เบิ่งมันแนมเบิ่งเฮามันหัว
แคน
อย่า
พ่อปืน
บ่พื้นมัน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เมื่อวานเพิ่นเขียนมันบ่กินก็
อืมเฟียคนอย่างนั้นมันก็ได้
มาเลยแคนซุปเปอร์มวยแคนซุปเปอร์มวย เป็นหมาที่ดีมากเป็นมิตรกับทุกคน
อืม ใช่มากินข้าวกลางคืน
ทำไมมันไม่เห่างงมาก
มากินข้าวกลางคืนต้อนรับอย่างดีเนาะ
มันไปเล่นน้ำมา
ทำไมมันไม่เห่าเลยพ่อ
อืม
งานเลยแค่ว่ามันล่างออกด้วยนี่
ล้างล้างออกจ้ะครับ
ล่างออกอยู่แต่ว่าถ้าเป็นบ่อยๆกะ
โคลนเด้อมันเป็นโคลนต้องรีบล้างเลยพ่อ
ถ้าเป็นบ่อยๆกะบ่ดี
ฟ้าวล้างมันแห้งแล้วมันนี่
ล้างยังไงอ่ะ
เอาน้ำ
น้ำ
น้ำฉีดเหรอครับ
น้ำฉีดแล้วถูเอาต้องถู
ฉีดเลย
สไลด์ถูออกอยู่ดอกแฟบ
อืมต้องถู บ้านผมเละ ขอบ้านเลยเพราะหมาเพียบ
แคนแคน
<laughs> งานเข้าเลยแคน
แกเอ้ย
อืมมามารอบหน้าลูกขออยู่บนฝ้าเพดานนะ
อืม
หน้าหน้าต้องมาหน้าแล้งอ่ะสนุกสนุกสนุกหน้าหนาวหน้าหนาวเออหน้าหนาว
เออหน้าหนาว
แม่เดือน
หน้าหนาวนี่ได้การ
ช่วงช่วงมีนาที่จะมีคอนเสิร์ตสาวน้อยหน้าไหนพ่อบ้านพ่อ
ช่วง ก่อนปีใหม่ ร้อนเมนามันร้อนแล้ว
มีน้ำมันร้อนโอ้รถ
มีนาจะเข้าเมษาแล้ว
อันนี้รถไอ้ผู้ใดนี่
เทียน
รถไอ้ซ้อบ่
แล้วก็
รถซ้อมาขนออกมาขนยางคักๆเลยนะ
สวนยางจนเสร็จเขาสร้างมันติดประตูบ่
ม่วนบ่มือน่ะม่วนบ่
แม่น
ประตูบ่นี่
ยาวๆม่วนกว่าหมู่
แม่น <laughs> แจกทิปกระจายคือกันในทางยาวก็ได้
มองไม่มองก็ไม่รู้เลยแต่ว่าหน้าหน้าแกเหมือนเดิมหมดทั้งยาว <laughs> มองหน้าแกอยู่
ม่วน กรุบทีบคือเก่า
อุ๋งอิงดูอ้วนขึ้นนะ
ปลาคอใหญ่ใหญ่
อุอุ้งอิงรู้สึกว่ากินหลายโพด
เอใส่เสื้อมึงลูกสาวดูกูหน่อยลูกสาวกูหน่อยมึง
ช่วงนี้อีหล่าอ่ะปิดวงเลยบ่ค่อยได้ไปออกงานกับอีหล่ากินหลายคอ
ลูกสาวกูอ้วนเหลือเกิน
คอตันไปแล้วอีหล่า <laughs>
หัวลงเถอะว่าสาธุ
เออ เออบ่ลงดอก
เฮ้ยอยู่ก็สนุก
ไป พี่บ่าว
ผู้ไปก็เดินทางปลอดภัยผู้อยู่ก็ขอให้กินน้ำสำราญ
ลาแล้วแล้วได้ไปแล้ว
ไปแวะไหนก่อนนี่
บ่แวะแล้วแล้ว
ยิงยาวเลย
ไม่แวะครับจริงๆอยากไปดูแห่เทียนแต่ว่ามัน
บ่รู้คือกันครับ
โอ้มันจะมาแห่เทียนละแห่เทียนที่
ไม่น่า มันไม่น่าจะผ่านแหละ
สิบสิบเอ็ดนุ่น
ต้องเข้าอุบลได้อยู่
เออมันไม่น่าจะผ่าน
อยากดูตรงที่เขาทำต้นเทียน
อันนี้ไปเส้นไหน
น่าจะไปเส้น
จี พี เอส พาไปทางไหนบุ
จีพีเอสพาไปนู่นแหละเส้นในป่าเหมือนเดิม
พี่บุญ ไปแวะร้านจอนนี่บ่
เออค่อย
ใช่
อยู่ทางไหน
จะไปอยู่ค่อยจะอาบ
ใช่ใช่
ผ่านบ่
โอ้วันนี้วันอาทิตย์รับรองว่าคนเยอะ
น้ำก่อน เออค่อยจะอาบน้ำก่อน
อืม
ไม่ไม่แน่เราอาจจะได้เจอกัน
บู
หรือเราอาจจะไป
ย
อุ้ย
หนองคู
ปานเพนสีท่านเขา
ฮะ
มันผ่านหนองคูไม่ใช่เหรอ
ผ่านหันเฮาแวะไป
เออ ไปหาไม่หน่อย
ไปสิ
ไม่ไปหรอก
<laughs> วันนี้ลูกสาวกลับบ้านเนี่ย
อีหลาก็อยู่อีหลาก็อยู่บ้านเด้
ลูกสาวอยู่บ้านเหรอ
เจ็ด
เออ
เจ็ดแปดเก้าเข้ากรุงเทพ
อีหลากลับบ้านเมื่อคืนนี่
เอามันจะอ้วยไปทางไหนจังสิได้ลองเลย
เฮ้ยเอหรือว่าเราแวะไป
แวะไปจักหน่อยก็ได้หัน
เฮ้ย
หันฮอดแต่เว้นนะ
อีหลาอยู่บ้าน
หันฮอดแต่เว้นก็สิ
น่าจะถึงเมื่อคืนนี่แหละมั้ง
เอามันมันผ่านศรีสะเกษอยู่บ่
ผ่านผ่านเส้นหนองผ่าน
ผ่าน ผมมากับทางเส้นศรีสะเกษบ่
เพื่อนไป
ผ่านกันทรลักษ์อ่ะ
อ่ะ
เพื่อนไปเสร็จนั่นละก็สิออกโคราชเลย
อ๋อ เป็นไปเห็นสองซี
ใช่ครับ
ออกโคราชออกปราจีนคุณบอก
ใช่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 วิ่งเส้นนั้น
อ๋อ
นางรองสองสี่
นางรองอ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ใช่มันจะวิ่งผ่านสนามช้างของบุรีรัมย์ด้วยอะ
สองสี่นางรอง
เออใช่ใช่
อ๋อไปเส้นนั้น
ผ่านบุรีรัมย์
หรือว่าเราไป
เดี๋ยวค่อยว่ากันให้ฮอดก่อน
เนี่ยพูดคำนี้อีกแล้วถึงบ้านด้วยเหมือนเดิม
หันฮอดแต่เว้นก็จังว่าไป ฮะ
ก็แล้วแต่คนขับ
หันหันฮอดแต่เว้นผมเคยชวนเราแล้วเราบอกบ่
แต่รอบหน้าสัญญาว่าจะนั่งเครื่องเลยจ้ะ
เออนั่งหยังก็ให้ฮอด
ไม่ไหวแล้ว
นั่งเครื่องแล้วนั่งแท็กซี่มาลงนี่เลย
ให้
ใช่เช่ารถมา
เช่าไม่ต้องเช่า ตอนจะกลับให้เข้ามารับ แท็กซี่
อ๋อมาเรียกมาเรียกมารับ
ใช่
นี่ไง
นัดเวลาเขา
นัดเวลาเขาว่าวันนี้กี่โมงกี่โมง
เสีย
โอ้นี่นี่เพื่อนเพี้ยนเขาเพี้ยนเขา
นี่ไงเยอะแยะเลย
ใช่เสียกล้องบอกแล้วสิไป
เพี้ยนเขาเพี้ยนเขา
ถ้า
รับไปส่งอยู่
ถ้าไม่เมา
<laughs>
รถเสียนี่มีบักหลาย
กลัวไม่เหลือ
อืม
เสียกล้องบอกผมว่าถ้าพี่มาวันหลังพี่โทรมาเดี๋ยวผมไปรับในเมืองให้นั่งเครื่อง
เออ
ใช่
มา
ใช่
ถ้าอยากใช้รถดีรถเสียกล้องเยอะมาก
ใช่
อืม
แต่เสียกล้องพูดได้แต่แต่ว่าเพี้ยนเธอ
เพี้ยนน่ะใจใจกว้างมาก
<laughs> ไม่แต่จำได้ไหมเมื่อคืนเพี้ยนอะ
เพี้ยนรุดเลยนี่
โอ้
โอ้ย
ไงพ่อ
อุ้ยปลาช่อน
อิหยัง
ปลาช่อนโต
ฝากที่ใช้บุตรก่อน
โอ้ย
จั่งใดล่ะ ปลาคอมีฮอดปลาลูกคอก
พ่อมือคือว่าเปิดหน้า
ฝนมันตก
อ๋อนั่นเดี๋ยวมันซ้ำนั่นแมนบอที่ว่าพ่อบอกว่ามันตื่น
แมนมันตื้นนี่แหละ
นี่
มันต้องขุดลงไปทางฝั่งนู้นลึก
สูงด้วย โตอยู่ไหมเอง
อืม
ๆลองลงไปที่ละตื่นๆได้นี่ไปไหม
อืม
โอ้
เพียงแอลหนึ่ง
ตรงนี้บ่ตื้นเด้
ตรงนี้ลึกอยู่นี่
เอาเลยเอลงไปเลย
เอาเอาจับนุ้ยลงก่อนเฮ้ย
เออเอามันไม่มันไม่อาบน้ำ
เอาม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 า
ถีบก็ได้นะพ่อถีบได้ไหม
เออ มา ผมขอคลิปเลียวจักคลิป <laughs>
อ้าวไอ้นี่หากินง่ายเว้ย
ไหนๆก็เจ้ายังบ่อาบน้ำนะกัน <laughs>
มามาบ้านพ่อได้กี่คลิปทั้งหมดเลย
สามสิบสามสิบกว่าคลิปอยู่เด้
โอ้
วันแรกยี่สิบ
ล้านวิวได้ไหมเอ
สามสิบบ่บ่ถึงดอกแสนกว่าอยู่
ล้านวิว แต่เยอะสุดตั้งแต่ตั้งแต่ถ่ายมาใช่ไหม
หลายหลายหลายสุดมาบ้านพ่อนี่ก็ได้หลายอยู่ไปปิดวงว่างหันก็ เจ็ดสิบสองคนก็มีเบิ่ง
เนี่ยมืออาชีพเขาอะ สู้มืออาชีพเขาไม่ได้หรอก
ครับโอ้นี่สุดยอด
ใช่
แต่ว่าจะไปก่อนเพื่อนมืออาชีพ
ท้องเสีย
พ่อไม่
ขาด
ตามเพื่อนไม่ทันเลย
หิว
โอ
มาเศร้ากับบ่ได้ไทย
้ มื้อ มื้อเช้าก็มา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้อากาศดี
มื้อเช้าก็มาถ่ายก็เหยียบพันอยู่เด้ คนมักเบิ่ง
น้ำเย็นเย็นน้ำไม่เหม็นด้วย
เออน้ำน้ำใสสะอาดมากเลย
ใช่น้ำไม่เหม็นด้วยน้ำเย็นเย็นมากเย็น
เอา
พ่อ
กองไง
พี่น้องคลิป
มีเครื่องกรอง
เครื่องกรองมาหมดเลยนะนี่
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับเด้อคลิปหน้าว่ากันใหม่เดี๋ยวสิได้เดินทาง
น้ำเย็นมากแล้วก็ไม่เหม็น เพราะมันแช่น้ำสามใช่ไหม
อำลาพาจากพ่อกรรชัยแล้วครับผม
เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน
ครับ
เออนี่
ครับ
พอหาคนอาจจะ